หลังจากที่ดาวถูกทัวร์ลงจนกระทบยอดขายของโรงงาน เธอก็ต้องตกใจกับบิลค่าไฟของโรงงานที่มันแพงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหแต่ไปเดือนนี้มันแพงจัง แล้วในอนาคตโรงงานฉันจะอยู่ได้ไหม สวรรค์ทำไมท่านถึงได้โหดร้ายกับดิฉันเช่นนี้ ดวงอาทิตย์ก็จะร้อนไปไหน จะเผากระเป๋าเงินของดิฉันให้มอดไหม้หมดตัวเลยหรือไง ดวงอาทิตย์ไม่ได้ผลิตความร้อนอย่างเดียวนะคะ ยังผลิตไฟฟ้าให้เราใช้ได้ด้วย สวัสดีค่ะดิฉัน MeeSolar by มีแคปิตอลรับติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์สำหรับโรงงานโดยเฉพาะ อย่าให้แสงแดดส่องหลังคาคุณฟรีๆ เอามาใช้ผลิตไฟฟ้าดีกว่า ลดต้นทุนค่าไฟฟ้าและเพิ่มกำไรด้วยระบบโซลาร์เซลล์ที่เรามี เรามี สอง ทางเลือกให้คุณดาวค่ะ คือลงทุนเองเป็นเจ้าของระบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือให้ทางเราลงทุนให้ แล้วคุณดาวก็ซื้อไฟผ่านเรา และฉันควรจะเลือกโปรแกรมไหนดีคะ เป็นเจ้าของโรงงานก็คิดเองสิคะ ในที่สุดดาวก็เลือกตัดสินใจ ติดโซลาร์เซลล์กับ MeeSolar by มีแคปิตอลโอ้โห นี่แผงโซลาร์เซลล์ของโรงงานฉันเหรอเนี่ยทำไมมันดูสวยงามจัง และดาวก็สะใจมากที่ตอนนี้พลังงานแสงอาทิตย์ได้แปรสภาพเป็นไฟฟ้ามาใช้ในโรงงานของดาว ต่อไปนี้ค่าไฟฉันจะถูกลงแล้ว ใช่ค่ะคุณดาว ยิ่งแดดออกไฟยิ่งแรง โรงงานในประเทศไทยเนี่ยเหมาะสุดๆกับโซลาร์เซลล์ของเรา แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ค่าไฟของดาวถูกลงมากจนดาวประทับใจใน MeeSolar มาก ขอบคุณ MeeSolar มากๆเลยนะคะ ที่ทำให้โรงงานของฉันสามารถประหยัดต้นทุนได้อีก ยินดีให้บริการค่ะพอค่าใช้จ่ายลดลงกำไรของโรงงานก็มากขึ้น ดาวหัวเราะสะใจอย่างบ้าคลั่งเลย <laughs> อยากติดตั้งโซลาร์เซลล์ติดก่อนใช้ก่อนประหยัดก่อน ติดต่อ MeeSolar ได้เลยนะคะ